เสือผาน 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 เสือผานจะเป็นอะไรนะ ฉันจะพาเสือผานไปหาหมอเอง
มันไม่มีประโยชน์แล้ว
เสือผาน เดี๋ยวก่อนสิเสือผาน เสือผาน เสือผาน คือพ่อจอมของฉันใช่ไหม ฉันตามหาพ่อมาตลอดทั้งชีวิต แล้วเสือผานจะหนีฉันไปไหนอีกล่ะ
ถ้าวันนี้ข้าขวางหมวดกล้าไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้น มาตาปิตุฆาต กรรมหนักตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เสือผานอยากให้หมวดกล้าบาปหนักขนาดนั้นเหรอ
เจ้ากล้า ลูกพ่อ
พ่อจอม พ่อจอมอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะพ่อ
ขอโทษเองนะ ให้พ่อไม่เคยดูแลลูกเลย
ไม่เป็นไรเลยพ่อ ผมก็ไม่เคยโกรธพ่อเลย แต่ผมขออะไรได้ไหม พ่ออยู่กับผมก่อนได้ไหมพ่อ ได้ไหมพ่อจอม
จำไว้ให้ดีนะ ว่าพ่อกับแม่ รักลูกเสมอ
พ่อไม่เอาพ่อ พ่อ พ่อจอม
เสือผาน
BugabooInter